ก็สวัสดีครับเพื่อนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิตคอยน์กันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนก็เช้านี้ปิดแท่งวีคนะครับวันนี้วันจันทร์ ที่เก้า กันยายนนะครับ ตื่นมาก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับ บิตคอยน์ ใน Time Frame Day นะครับเบรก ห้าหมื่นห้าพัน เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังย่อตัวอยู่นะครับ ก็แท่ง Day ของเช้านี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณ แบบ อืม bias ว่ากึ่งๆนะเกือบจะ morning นะครับ จริงๆถ้าปิดเหนือ ห้าหมื่นหกพัน เนี่ย morning เลยนะ morning star นะครับแต่ว่า อันนี้ไม่ใช่ morning แต่ก็ดู ไม่น่าเกลียดนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในสัญญาณอินดี้กันนะครับอินดี้ตัว Stochastic นะครับก็สะบัดขึ้นสะบัดลงอยู่ตรงนี้นะครับยึกยือยึกยือนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ วันนี้ถ้าปิดอย่างนี้นะครับผมว่าก็มันก็จะ ปิดกึ่งๆว่า cross up นะผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าของแท่งเมื่อวานเนี่ย มันหักลงนะครับเนี่ย ตรงจุดนี้นะครับมันก็จะมีเป็นกรอบเล็กๆนะครับของ Stochastic นะให้เราแบบลุ้นๆนะครับสมมุตินะครับเพื่อน บางคนเนี่ยก็เล่นตาม จังหวะการ cross up ของ Sto นะครับนี่ ก็วาง trend line เงี้ยนะครับถ้าเกิดมันปิดทับเหนือนะครับ ก็คือเป็นสัญญาณซื้อนะครับเพื่อนนี่นะ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเพื่อนตรงนี้เป็นจุดล่างนะครับแต่ว่า เข้าคงเข้าได้ไม่เยอะมากนะครับเพราะว่า บางทีมันมันเล่นเรานะครับมันแบบ จุ่มลงไปลึกกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะเออ ก็ เราดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่คิดว่านะเช้านี้น่าจะปิดค่อนข้างเขียวนะครับค่อนไปทางเขียวแหละนะครับแต่อาจจะไม่ได้ดึงขึ้นไปปิดถึง ห้าหมื่นหกพัน นะครับ อันนี้แท่ง day นะครับเหลืออีกสามสิบนาทีแท่งยังไม่ปิดน้ำเพื่อนก็ รอดูกันนะครับ ช่วงนี้นี่อากาศไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนมีแบบฟ้าฝนค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็ระมัดระวังสุขภาพกันนะครับผมเองเนี่ยก็มีอาการเหนียวเหนียวคอนะครับแล้วก็มี คัดจมูกนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของภูมิแพ้แพ้อากาศอะไรพวกนี้นะครับก็เพื่อนๆระวังด้วยนะนอกจากฟ้าฝนแล้วเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่อง น้ำท่วมกันด้วยนะครับช่วงนี้น้ำเหมือนจะเยอะนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวมาดูใน time frame ย่อยๆอื่นๆกันนะครับเออนี่มีอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ก็เป็นจังหวะ บวกลบนะพลิกเหมือนจะกลับตัวหรือเปล่านะครับนี่สัญญาณตัวนี้นะครับ เริ่มเป็นขีดเขียวนะครับเนี่ยนะตรงนี้นะ เริ่มแบบเฮ้ยเป็นเส้นเรียวๆนะครับ ช่วงที่มันเริ่มเป็นเส้นเรียวๆเนี่ย มันมักจะมีแรงซื้อฮุกคืนกลับมานะครับ ก็ ลองพิจารณากันดูนะ เส้นมันเริ่มเขียวแล้วนะครับเพื่อนถ้าเมื่อไหร่เส้นเขียว cross up ขึ้นมานะครับ ก็น่าจะมีแรงฮุกซื้อค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มันเป็นสัญญาณกึ่งๆ คล้ายๆ เอ็ม เอ ซี ดี นี่แหละนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เองนะครับของ Time Frame Day ก็เริ่มที่จะเป็นแดงอ่อนนะครับ ก็เรียกว่า ลุ้นๆกันนะเพื่อนว่า มันจะมีแรงซื้อกลับมาแบบต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ตัวนี้วัดใจมากๆนะครับ ก็ สาย long มือแตกอย่างผมนะครับ ก็ เริ่มน่าสนใจนะครับ แต่ว่าผมอะติดดอยอยู่แถวๆตรง ตรงโซนๆตรงนี้นะครับ ก็ผมมีของอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมรอได้นะครับ รอไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ให้มัน confirm ชัดเจนนะครับเพื่อน อ่ะเอาเป็นว่า Time Frame Day เริ่มดูดีนะฮะ มาดู Time Frame ซี เอช นะครับ ซี เอช ของเราเนี่ย ตอนนี้นะครับก็ คลื่นนะครับ มันก็เป็นชุด เอ บี ซี มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะ อ่า แล้วก็มาชน อี เอ็ม เอ อืม ผมจำไม่ได้เนาะ อันนี้ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด อ่า โอเค อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ชนเสร็จนะครับ ก็มีอาการรูดลงนะครับ อันนี้คือขึ้นไป test เรียบร้อยนะครับ เชื่อว่านะ เชื่อว่า เชื่อไว้ก่อนนะครับว่า เฮ้ย มันน่าจะพอไหวนะครับ แต่ทีนี้มันจะ confirm ก็คือตัวแท่งมันนะครับ ขึ้นไปปิดแล้วยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ได้เนี่ย ผมว่ามันจะสวยมากๆนะ ตรงนั้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นจุดพิจารณา เฮ้ย เข้าเลยดีไหมนะครับ จุดนี้นะ ก็ อืมกำลังแบบกำลังเฉลี่ยไต่ไต่ขอบเส้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะ ในช่วงประมาณวันอังคารนะครับ ช่วงวันจันทร์เย็นๆวันอังคารเนี่ยแหละนะครับ น่าจะเป็นจุดจุดวัดนะครับ จุดวัดใจนะครับว่า ราคา มันจะไปทิศทางไหนนะครับ ผมว่านะ ผมเดานะ อันนี้bias long เหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะมา break trend line เส้นแรกก่อนนะครับ ตรงนี้นะ น่าจะมีเบรกตัว ห้าหมื่นหกพัน ใกล้เคียงนะ แล้วเดี๋ยวมันเลือกทางอีกทีนะครับเพื่อนเนี่ยขึ้นไปแฟบ อาจจะมียูเทิร์นลงมาอีกทีหรือเปล่านะครับ แต่ความสูงเนี่ยไม่รู้เลยนะเพื่อนๆบางทีเบรกแล้วขึ้นไปยืนเหนือเลยนะครับ ขึ้นท่านี้นี่ โอ้นี่มันคือสุดยอดของความสวยงามนะครับ อันนี้มโนนะครับ แล้วก็น่าน่าลุ้นนะเพื่อนเนี่ย คล้ายๆชุดนี้แต่เป็น time frame ใหญ่กว่านะครับ ลองดูนะ อ่ะไม่แน่ไม่นอนนะครับบางที อาจจะกลายเป็น จากที่ดอยนะครับ กลายเป็นได้กำไรนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ชุดนี้มันเป็นชุดกลับตัวแหละนะครับ ก็ ลุ้นกลับตัวดีกว่า ยังไม่ได้กลับตัวอะไรชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้นะก็ลุ้นว่าจะไม่มีคลื่นอีกคลื่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะผมก็ ลุ้นมากๆนะครับอินดี้ใน Time Frame ซี เอช นะครับ ก็ เอ็ม เอ ซี ดี นะ cross แล้ว นะครับ เตรียม พุ่งขึ้นนะครับ พุ่งขึ้นเหนือน้ำนะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาขัดมันหรือเปล่านะ อย่าขายเลยนะ ใครซื้ออยู่ก็ซื้อต่อไป <coughs> โอเค สำหรับ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คงดูได้แค่ประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้นะครับ ก็ stochastic นะครับ ตรงนี้เริ่มมีอาการแบบ เห็นนะ ขึ้นไปเหมือนจะชน แล้วก็ยึกลงมานะครับ แล้วมีตอนนี้ เหมือนจะเด้งแบบหลอกๆนะครับ คือ คือเหมือน เหมือน เหมือนลงมาสัญญาณมันลงมาหลอกๆนะครับ แต่ราคานี้เหมือนจะพุ่งต่อนะครับ ก็อาจจะมี divergence นะครับ เกิดขึ้นอย่างที่ผมว่าไว้นะครับ เนี่ยขึ้นไปอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็ขึ้นปุ๊บ แล้วก็มีลงนะครับ ถ้าลงมา สี่ ชั่วโมงยืนได้ แจ๋วนะครับ เรียกว่าแจ๋วๆเลยนะครับ ตรงนี้นะ ก็สายแบดลองจะชอบมาก <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าดูได้แค่ประมาณนี้นะครับ มาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ชุดตรงนี้ เท่าที่มีรายละเอียด เท่าที่เห็นนะครับ ก็ ลงมาเป็น A A B C โอ้ยโทษนะครับ A B C ตรงนี้เป็นชุด B นะครับ หรือคลื่นสอง ไม่รู้นะ แล้วตรงนี้เป็น A B C นะครับ ตรงนี้คือ เลยมีความแบบ กังวลใจเล็กน้อยนะครับ ว่าตรงนี้อาจจะเป็นแค่คลื่นสี่ขึ้นมา มาเทส ห้าหมื่นหกพัน แล้วลงต่อ มีความเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยว แต่ว่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องดูความฮุกตรงนี้นะครับ ถ้าฮุกแล้ว break trend line เฮ้ยพอลุ้น ถ้าเบรก ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย ได้นะ ยิ่งลุ้นหนักเลยนะครับ ตรงนี้นะ ปึ๊บ อ่า ยิ่งถ้าเบรก หกหมื่น นะครับ ก็จะกลายเป็นชุดเนี้ยขึ้นที่จบแบบชัดเจนนะครับ ก็เรียกว่า complete นะครับ ตรงนี้ที่เรา สะสมของมาทั้งหมดของ loop ล่างลงล่างอันเนี้ย ตรงเนี้ยก็จะเริ่ม เริ่มสร้างกำไร <coughs> ตรงนี้นะครับก็จะเริ่มสร้างกำไรนะครับ อันนี้เรามองเป็นแบบสายมองขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ ยังไม่ได้ confirm นะ เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นแค่ขยักตรงนี้นะเพื่อน อ่ะแล้วก็ลงต่อนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ มาก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับ time frame ย่อยๆนะครับ ผมคงไม่ลงลึกไปกว่านี้แล้วนะครับอ้อแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆดูตรงนี้นะ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้นะครับ ก็เริ่มที่จะ โผล่กลับมาเหนือน้ำอีกแล้วนะครับ เมื่อเมื่อคืนนี้นะครับ ผมได้โพสต์ใน Facebook ไปนะครับ เป็น สัญญาณ ซี ดี ซี นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ซี ดี ซี หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เล่นตาม strategy หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ติดลบนะเพื่อนๆดู ติดลบไป หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ เขียวซื้อแดงขายนะครับ เช้านี้นะครับ ปิดแท่งไปเมื่อเช้านี้นะครับ เป็นโอ้โหเป็นเรียกว่า hammer ล่างนะครับ แต่มันก็ขึ้นเขียวนะครับเพื่อนตรงนี้นะ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี นะมันจั่ว ขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ ตรงนี้นะ ก็ทำให้ แท่งนี้นะครับ เนี่ย ผมว่านะมีแรงซื้อมหาศาลนะครับ แล้วก็น่าจะพุ่งจวดว่ะนะเพื่อนตรงนี้นะคิดว่ายังเคลื่อนที่ไม่ครบ loop นะครับ เป็นคลื่น ถ้ามองชุดย่อยนะครับ เป็นคลื่น A ตรงนี้เป็น B นะครับ ไม่รู้เป็นคลื่นหนึ่งหรือว่าคลื่น A นะครับ ตรงนี้นะ ถ้ามองว่าตรงนี้ลงมาจบแล้วนะครับ ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เป็น B นะครับเอ้ยตรงนี้เป็นสองนะครับ ลอง ดูแบบคร่าวๆนะ ตีเป้าแบบ เนียนๆนะครับ อ่า เรามาตีชุดนี้นะครับปึ๊บ มาลุ้นว่าแรงซื้อมันขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เป้าอยู่โทษนะครับ เป้าหนึ่งร้อยครับ อยู่ห้าหมื่น เรียกว่าห้าหมื่นหกแล้วกันครับ ห้าหมื่นห้าพัน เก้าร้อยเดี๋ยวผมขอตีใหม่นะครับ เมื่อกี้ไปโดนปุ่มล็อกนะครับ มันกลายเป็น scale lock ไปแทนแล้วนะครับ อ่ะ ตีคร่าวๆอย่างนี้นะครับ นี่ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยนะครับ แล้วก็มีเป้าบนนะครับ อยู่เป็นในกรอบประมาณห้าหมื่นนะห้าหมื่นนะหกแล้วกันนะ อ่ะ เป้าแรกนะครับ ตรงนี้นะ คิดว่าน่าจะถึงภายในเวลาอันไม่ไกลนะครับ ถ้ามันใจดีนะ แต่ตรงนี้นะ มันถึงเป้า ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แล้วนะครับ รอบนี้นะ ใจดีสำหรับสายรองหน่อยนะครับ ขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีเป้าสูงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้า ถ้าเบรกตรงนี้ได้นะครับ มันก็คือเบรกทั้งชุดนี้มาเลยนะครับเพื่อน เนี่ย เป็น trend line อ่า trend line ตัวตัวย่อยตัวนี้แล้วกันเนาะ เนี่ย จึ๊บ อ่ะ ตีตรงนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ มา test เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะว่าเบรกหรือเปล่า เนี่ยนะ ดูในหนึ่งชั่วโมงนะครับ เนี่ย เพื่อนๆดู trend line เห็นไหมครับ ตอนนี้มันมา test นะครับ ผม bet เลยนะว่าเฮ้ยมันน่าจะชนะนะครับ รอบนี้นะ มันน่าจะขึ้นไปยืนเหนือได้นะครับ อาจจะระยะสั้นหรือไม่รู้ยังไงแหละ แต่ว่า ตรงนี้ผมว่าน่าจะไปถึง ห้าหมื่นหกพันหกร้อย นะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน แหละนะ ห้าหมื่นหกพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ผมว่ามันน่าจะไปถึง นะครับ เดานะ อันนี้เดา ก็เดี๋ยวเรามาวัดเป็นชุด retracement มโนขึ้นมาก่อนนะครับ ว่าตรงนี้นะครับ มันก็ตุ๋ยนะ ตรงนี้มันอย่างที่ผมว่าไปคลิปที่แล้วนะเมื่อวานนะว่า หรือว่าตรงนี้มันจะเคลื่อนที่เป็นคลื่น X ก่อนนะครับ คลื่น X เสร็จแล้วก็มันลูดลงอีกหนึ่งคลื่นนะครับ เออ อันนี้น่าสนนะครับ ก็ พอมาวัด retracement ทั้งชุดนะครับเพื่อนๆ ก็คือลากทั้งชุดแล้วนะครับ อ่า ถ้ามันเป็นคลื่น X นะ ส่วนใหญ่มันจะเคลื่อนที่ไม่เกิน อ่า หกสิบเอ็ดจุดแปด ถ้าเมื่อไหร่มันล้ำ หกสิบเอ็ดจุดแปด ขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่ใช่คลื่น X แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ลุ้นนะว่ามันเบรก ห้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วกันนะครับ ผมจะตั้ง alert ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้แหละนะ เดี๋ยวนะ เปิดเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ตั้ง alert ไว้ตรงนี้นะครับ ถ้ามันเบรกตรงนี้ได้นะครับ ก็แนวโน้มมันจะดีนะครับ ดีมากๆนะครับ อ่า น่าลุ้นเลยนะครับเพื่อน เดี๋ยวเรามาวาง mark trend line สองเส้นนะครับ อ่ะ สองเส้นนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้า ห้าหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยมันเบรกทั้งสองเส้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ confirm ว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ลงมาแล้วนะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะครับ อันนี้ผมตีพอเป็นแนวทางนะครับ แต่ถ้ามันไม่เบรกนะครับ มันไปที่เป้าหนึ่งร้อยเป๊ะ แล้วก็ลูดลงนะครับ อันนี้ <laughs> น่าจะลงไปเป้าข้างล่างอีกสักหนึ่งดอกนะครับ ไม่แน่นะ ไม่แน่ อาจจะมีชุดแบบซ่อนเลนนะครับ ฝาบฝาบฝาบล่วงลงไปอีกหนึ่งคลื่นนะครับ ตัวนี้ก็ระมัดระวังนะเพื่อน ก็อันนี้ผมมาวาดให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ลุ้นนะครับ ตัวนี้นะว่าพุ่งไปสูงๆเลยเพื่อน แล้วก็นายจะย่อลงมาเนี่ย นายย่อลงมาแถวๆสัก ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นหกพัน ได้นะครับ เนี่ยนะ จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปดู time frame week กันดีกว่านะครับ ใกล้ปิดแท่งแล้วนะครับ time frame week นะครับเพื่อนๆ ก็ณจุดนี้นะครับ สัญญาณอินดี้ไม่ค่อยจะดีสักตัวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลบ อ่า ลบทั้งหมดนะครับ นี่นะ สัญญาณอินดี้ใน time frame week นะครับ ถ้า week นี้นะครับ ถ้า week นี้ปิดอย่างนี้นะครับ แถวแถวห้าหมื่น ห้าหมื่นห้า โซนๆนี้นะครับ ก็ ก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับ อืม ก็ต้องรอลุ้น week หน้านะครับ ปิดเป็นแท่งเขียว อ่า จะสวย จะค่อยๆสวยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แท่ง แท่ง week week นี้เนี่ย ถ้าปิดอย่างนี้นะครับ มันก็เป็นแดงแบบสอง week ติดนะครับ ต้องลุ้นเลยนะ ว่า week หน้านะ ขอเป็นแท่งเขียวสักแท่งหนึ่งมาสวนหน่อยนะครับ มาขัดนิดนึงนะครับ ก็ project ประมาณคร่าวๆนะ ผมว่า week หน้าก็น่าจะมีทุบลงมามา test low เดิมตรงนี้อีกสักหนึ่งดอกนะครับ แต่ว่าเนี่ยขอเป็นท่าอย่างเงี้ยฟึบฟึบขึ้นไปนะครับ อันนี้น่าจะสวยนะครับ ขอไปปิดแบบเหนือ ห้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วกันนะ week หน้าไม่ขออะไรมากขอแค่นี้พอนะครับ อย่า <laughs> อย่าเป็นอย่างนี้นะ ขออย่าเป็นแท่งแดงฟืดลงมาอย่างเงี้ย อันนี้ไม่เอานะครับ <laughs> โอเค เสียวนะ มันก็มีความเสียวนะ เพื่อนลองดูดิ มันแบบ ถ้าใครเป็นสาย อี เอ็ม เอ cross นะครับเพื่อนนี่ week มัน cross แล้วนะเพื่อน โอ้จอร์ดเลยนะเนี่ย เนี่ยเส้น อี เอ็ม เอ เก้ากับยี่สิบเอ็ดนะครับใน time frame week เลยนะมัน cross แล้วนะเพื่อนก็ผมผมหวังแค่ retracement ชุดนี้มันเบรก แล้วก็พา อี เอ็ม เอ นะครับพุ่งขึ้นต่อนะครับ อันนี้ ไม่รู้จะหวังพอได้ไหมนะครับมันจะเสียวไส้ประมาณช่วงช่วงตรงนี้อยู่นะครับเนี่ยนะเนี่ยมันเนี่ยตอนตอนมัน cross นะครับ loop ที่แล้วนะ time frame week นะครับมัน มันจะมีแบบ แท่งแดง แดงมีไส้อีกสักแท่งหนึ่งนะครับก็ ลุ้นนะลุ้น ว่าแท่งหน้าแท่งหน้าของเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เปล่าวะนะ หรือนะครับนี่ตรงจุดนี้นะจุดที่มัน cross นะครับเพื่อนๆเนี่ยมันก็กลายเป็นแท่งเขียวนิดๆนะครับแล้วก็ตามมาด้วยอีก week หนึ่งเนี่ยเป็นแท่งแดงมาคือมานะ เสียวนะครับเสียวเหลือเกินนะครับเดี๋ยวไปดูอดีตกว่านี้นิดนึงนะครับ นี่ผมผมรอลุ้นช่วงจังหวะตอนนี้นะครับที่ผมลุ้นนะครับให้คล้ายๆชุดนี้นะครับเนี่ยแท่งที่เกิดขึ้นนะครับขอเป็น เขียวจัดๆติดๆกันสัก สามสี่ แท่งนะครับประมาณนี้เลยนะก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับเพื่อนๆนะว่ามันจะออกอีท่าไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา มาดูอินดี้ตัวอื่นๆกันนะครับ Stochastic ไม่ค่อยดีนะครับ แมค ดี นะครับจั่วหัวลงล่างนะครับ ตัว อาร์ เอส ไอ นะครับก็ต้องลุ้นแรงซื้อใน week นะครับซื้อให้ อาร์ เอส ไอ มัน cross up ห้าสิบ ขึ้นมานะยืนเหนือ ห้าสิบ ได้แสดงว่า ฝั่ง buy น่าจะมีโอกาสชนะมากกว่านะครับเนี่ยนะ แต่ถ้าจะเป็นอย่างนั้นได้นะครับราคาน่าจะต้องเบรก หกหมื่น ขึ้นไปก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ลุ้นเลยนะครับเพื่อนอินดี้ทุกตัวใน week นะครับบูบูบูมากนะครับเรียกว่าแย่นะครับอ่ะเอาเป็นว่า น่าจะวิเคราะห์ได้ประมาณนี้เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันนะครับ ท้ายคลิปนะครับขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่า Time Frame Day วันนี้นะครับก็ดูเหมือนจะมีแรงซื้อคืนกลับมานะครับก็ลุ้นนะครับว่าถ้า มันขึ้นเนี่ยก็อยากจะให้มันลุ้นให้มันเบรกขึ้นไป เบรก ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับจะเป็นสัญญาณอะไรที่มันดีมากนะครับแต่ถ้ามันเบรกไม่ถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะไปแค่ ห้าหมื่นห้าพัน หรือเต็มที่คือ ห้าหมื่นหกพัน นะครับก็ เสียวนะครับเสียวไส้ว่าอาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้นะครับอีกหนึ่งอาทิตย์เราอาจจะเจอแท่งแดงมโหฬารนะครับแต่ผมก็ลุ้นลึกๆนะครับว่าชุดนี้เนี่ยมันเฮ้ยมันมันลงมานานแล้วนะมันแบบไซด์เวย์ออกข้างนานมากแล้วนะครับก็ขอพลิกกลับนะครับเป็นขาขึ้นบ้างเหอะนะครับให้สาย long เนี่ยได้หายใจหายคอกันบ้างนะครับอ่ะเอาเป็นว่าลุ้นๆกันไปนะครับเพื่อนก็คลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ipitch Studio แล้วก็ช่องนี้คือนะครับ Everyday Trade แล้วก็มี พี ที Computer นะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับไปแล้ว